หนู
ให้ยายจ๋าค่ะวันแม่
หนู
ดูสิ
ไหว้ยายยังไงนะ ไหว้ยายยังไงคะ
บา
สาธุ
เจ็บหนูไหมเนี่ย
เห็นหนูไหมเนี่ย
โอ้ยเจ็บดูจัดดู
โอ
โอ้เด็กดีของยายนะอย่าดื้อนะพูดกันดีๆนะ
้ย น่ารักจังเลย
คนทับ
จุ๊บยายด้วยจุ๊บยายด้วย โอ้ย
รักใครคะ
แล้วแบบ
เธอรักมามีด้วยเหรอ
เอาเอาดอกไม้มาข้างหน้านี่
อืม
เอาดอกไม้ให้มามิดิ
อืมจุ๊บมามีด้วยน่ารักจังเลยหลงเลยอย่างเงี้ย
คนให้ใครรู้หน่อยหนูใครรู้หน่อยอันนี้หัวอันนี้แล้วใครใคร
ดื้อนะอย่าดื้อกับมามินะ ทำไมหนูน่ารักจังเลยค่ะ
อืมน่าเดินอะไรมา
นอนนอนนอนจับเนื้อขนม
นี่น่ารัก
โอเค
คนนี้ไม่งี่เง่าน่ารักวันนี้ไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะ
อืม
หอมมากเลย
เฮ้ยหอมมากเลย
ให้ยายขอหน่อยสิ
ร้านป้าปา
ไม่ให้เด็กป้าป้าป้า
ฮะของใคร
มันมันไม่ซื้อที่ไหนอ่ะ
มัน
ร้านป้าปา
ไม่ นั้นป้าป้าเคยทำให้
ป้าปาทำให้ค่ะ
ใครทำให้นี้
ป้าปาทำให้ค่ะ
ป้าป้าทำให้หนูเหรอ
ให้ยายนวลค่ะ
ไม่ให้
เอ้าไหว้ยายแล้วนะเมื่อกี้
ไหว้ไหว้มามีไหว้มามีแทนเลยเอาไป
เอาไหว้มามีทำไง
นั่ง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 ลงดีนั่งลง
ไหว้มามีเออ นั่งนั่งไหว้มามีสวยๆทำไงนะ
ไหว้ดีสวยนั่งลงคุกเข่าดิ
โอเค
เดี๋ยว
นั่งลงดีๆทุกทุกดีๆนั่งลงดีๆ
ไหว้ยังไงนะทุยยังไงนะ
มาไม่ด้วยไหม
ชอบ
สวยอุ้ย อุ้ยสวยจังเลย
ดอกเอาดอกเอาดอกไม้ออกอย่างนี้สิเอาดอกไม้ออกอย่างนี้สิ เอาดอกไม้ออกอย่างนี้สิสวยไหม
สวย
โอ้ย
อุ้ย <laughs>
ทำนี้ทำนี้ยายนะ ทำนี้สวยไหม